สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาเสริมดินครับนี่ กับเจ้าซีรีส์ 500 เจ้าซีรีส์ 500 ลูกผสม จาก F18 เติบโตมาเป็นซีรีส์ 500 ครับ พอ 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 จาก F18 ครับ เติบโตมาเป็นซีรีส์ 500 ลากพ่วงครับ ก็หน้าไป หน้าไป ไป ก็เถ้าแก่น้อยบอกว่ากว่าจะได้ขนาดนี้ก็หมดเป็นล้านกว่าครับ เจ้าซีรีส์ 500 นี่ครับ หล่อๆ เท่ๆ เลยครับ ใหม่หมดทั้งคัน <laughs> สามช่าด้วยครับ แน่นอนจริงๆ ใหม่หมดทั้งคันครับ ของเก่าคือคัสซี <laughs> มาต่อด้วยซีรีส์ 500 อีกคันครับ คันนี้รถห้างครับ ของแท้ ของแท้ครับ คันนี้ของแท้ แท้ทั้งคันครับคันนี้ รถห้าง ถอย ทีมงานรถพ่วงครับ ถอดลูกมาช่วยวิ่ง อ๋อ โอ้ ดินก้อนใหญ่แท้ อ้อ อีก หน้าอีก อีก อ้อ ยกหมดเลย ไป นี่ อ้อ ลง เสียงสนั่นหวั่นไหวเลยครับ เอามาอีกคันหนึ่งครับเปอร์เฟีย อดีต F18 เหมือนกันครับคันนี้ มาแบบนิ่มๆ ใหม่หมดทั้งคัน ยกเว้นคัสซี กับเปอร์เฟียแล้วก็ นี่ครับเจ้าซีรีส์500คันนี้ด้วย F18 แปลง เอาเสริมดินไปก่อนครับคลิปนี้ เจอดินอะไรอย่างนี้นี่ <laughs> ทำงานง่ายไหมนี่ดินแบบนี้นี่ ถอยมาลูกพี่ ท่อ พอหน้าป้าย โอ้ยืนสู้กับแดดครับวันนี้ แดดแรงมาก ไปปีก โอ้ พอดีรถเกรดท่อน้ำแตกครับท่อหม้อน้ำแตก ก็เลย มาโบก ให้ รถดำเทดินก่อนครับ ร้อน หรั่งเกรดเดอร์ก็ขอเข้าร่มก่อนครับ <laughs> คลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเลยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ